สวัสดีครับ อยู่กันในเกม CarrieVerse NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ
หากเพื่อนๆต้องการเติมเกมในราคาประหยัดกว่าการเติมเองนะครับ ผมขอแนะนำร้านรับเติมเกม Elasticshop เปิดให้บริการมากกว่า สี่ ปี จดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ให้บริการหลากหลายเกม เช่นเกม CarrieVerse Street Fighter duel LOL Genshin Impact Seven Knight และเกมอื่นอีกมากมาย เพื่อนๆสามารถเยี่ยมชมเพจและติดต่อเพื่อเติมเงินเกมทาง Line at elasticshop ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆใช้บริการเติมเงินแล้ว ฝากเพื่อนๆให้เครดิตช่อง NegikungGamer ด้วยนะครับ
โอเค วันนี้นะครับจะมาพูดถึงระยะเวลาคืนทุนจากการเล่นจริงๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้จากการคำนวณตามทฤษฎีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างที่ผมเคยอัดคลิปไว้นะครับในหลายๆคลิปนะครับ ผมบอกไว้ว่าผมเล่นสอง ไอ ดี นะครับ ก็คือ ไอ ดี เนี้ยจะเป็น ไอ ดี หลักที่ผมเล่นอยู่เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ ตัวนี้เล่นนานแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อบงซื้อเบ็ด ซื้อเหยื่อซื้ออะไรตั้งแต่จริงๆเล่นตั้งแต่ก่อนมีเหยื่อแล้วด้วยนะครับ แต่อีก ไอ ดี นึงนะครับจะเป็น ไอ ดี รอง อันนั้นจะเน้นเฉพาะแค่การเอิร์นอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือผมซื้อเบ็ดสีส้มนะครับ แล้วก็เหยื่อสีส้มแค่นั้นเองครับ อย่างอื่นไม่ได้ทำอะไรเลยนะนะครับ ส่วนภารกิจอะไรประจำวันแล้วก็ทำแค่นั้นเองนะครับ นิดๆหน่อยๆอ่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้นานอะไรนะครับ ผมแค่จะมาเล่าให้ฟังเนาะ เพราะฉะนั้นภาพจากคลิปนี้มันอาจจะไม่มีอะไรมากมายเนาะ อันนี้ให้เพื่อนเพื่อนๆฟังอย่างเดียวพอละกันนะครับ พอดีว่าผมเพิ่งถอนเหรียญวันนี้เอง อันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่ผมบันทึกไว้และเป็นข้อมูลจริงๆนะครับนะครับ ยืนยันว่าเป็นข้อมูลจริงๆที่เกิดจากการเล่นจริงๆของผมเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะผมจะเปิดไปด้วย แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นหรอกผมเปิดที่ผมจดบันทึกไว้นะครับ ผมจดด้วยลายมือนั่นแหละนะครับสักครู่หนึ่งนะครับโอเคอ่ะเนื่องจากว่าตอนแรกผมผมไม่ได้ตั้งใจจะอัดคลิปเรื่องนี้นะครับ แต่บังเอิญว่าเมื่อกี้นะครับผมเพิ่งจะถอนเหรียญออกมานะครับ แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนปรากฏว่า วันนี้เป็นวันแรกที่คืนทุน นะครับ เป็นวันแรกที่คืนทุนพอดีเป๊ะเลย นะครับ ผมก็เลยไปดูข้อมูลเก่าตั้งแต่วันแรกที่ ซื้อเบ็ด พูดง่ายๆคือวันแรกที่ลงทุนนั่นแหละนะครับ ทำการซื้อเบ็ดซื้อเหยื่ออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เติม season pass ด้วยตลอดเลย นะครับ ผมเริ่ม วันที่หนึ่งเดือนสี่ นะครับ ผมเริ่มซื้อเบ็ด ซื้ออะไรต่างๆ เริ่มสมัครเกม เริ่ม เริ่ม ซื้อของทุกๆอย่างวันที่หนึ่งเดือนสี่ นะครับ ด้วยเงิน ตีเป็นเงินไทยนะครับ ตีเป็นเงินไทยนะ เพราะตอนนั้นผมเติม เติมแพ็คไปสามแพ็ค นะครับ รวมทั้งหมด สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ อันนี้เป็นหน่วยบาทนะครับ เพราะว่า ผมเติมผ่านร้านนะครับ แล้วก็ซื้อทั้งหมดสามแพ็คด้วยกัน นะครับ จริงๆลองไปดูคลิปเก่าๆดูได้นะครับ ผมแนะนำว่า ผมแนะนำไปนะครับว่า เอ่อ เติมแพ็คไหนบ้างนะครับ แล้วผมก็เติมแพ็คนั้นจริงๆนะครับ ทั้งหมด สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งเดือนสี่นะครับ ก็คือเดือน เอ่อ วันที่หนึ่งเมษายน วันนี้นะครับ เป็นวันที่หนึ่งเดือนห้า นะครับ ณ ตอนนี้ ผมเริ่มได้กำไรแล้ว อาจจะเรียกว่า เป็นวันแรกละกันที่ คืนทุน เพราะฉะนั้นถ้านับวันเวลาจริงๆเนี่ย มันคือ สามสิบ วันพอดีเลยหรือ หนึ่ง เดือน กลายว่าเกมนี้ เล่นจริงๆเนี่ย พูดกันตามตรงก็คือ หนึ่ง เดือนคืนทุนนะครับ ถือว่าเร็วมากๆเลยนะ อันนี้ไม่ใช่ทฤษฎีนะครับ ไม่ใช่จากการคำนวณในแต่ละวันหรืออะไร ไม่ใช่นะครับ นะ ไม่ได้เอาค่าของแต่ละวันมาคูณ สามสิบ หรือมาคูณอะไรไม่ใช่นะ อันนี้คือการ จดบันทึกของผมจริงๆเลย ทุกๆการถอนนะครับ เอ่อ ผมถอนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผมถอนทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ แล้วก็มีการในระหว่าง ในระหว่าง หนึ่ง เดือนเนี้ยนะครับ ผมมีการ เติมเงินเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ผมลงวันที่หนึ่งใช่ไหมครับ เดือนสี่ วันที่เก้าเดือนสี่ ผมเติมไปอีก สามร้อยเก้า บาทนะครับ แล้วก็วันที่ สิบห้า ผมมีการเติมไปอีก เอ่อ โทษที วันที่ สิบสี่ ผมมีการเติมไปอีก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ วันที่ ยี่สิบหก ผมเติมไปอีก สามร้อย เอ่อ สามร้อยหกสิบ บาท นะครับ เนี่ยเพราะว่าไอ้ที่เติมเนี่ยส่วนใหญ่จะซื้อเหยื่อนะครับ แล้วก็ เติม Season Pass นะครับ และในระหว่างนี้ก็มีการถอนอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับ แต่ว่าการถอนผมคงไม่ได้บอกรายละเอียดเนาะแต่ เอ่อ วิธีการถอนของผมนะครับ ก็คือผมถอนถอนเสร็จปุ๊บนะครับ จะได้เหรียญเท่าไหร่ก็แล้วแต่ผมบันทึกไปในในแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมถอนผมจะถอนครั้งละ สอง เอ็ม Celeb นะครับ แล้วก็ ครั้งละ สอง เอ็ม Celeb เนี่ยแต่ละครั้งได้ไม่เท่ากันนะครับ นะมีครั้งที่แล้วเนี่ย ได้น้อยสุดเลยได้ สามร้อย กว่าบาท นะครับ แล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือวันนี้นะครับได้ดีขึ้นมาหน่อยเรทดีขึ้นมา ประมาณ เป็นสี่ร้อยกว่าๆนะครับ ประมาณนี้ ก็ ผมแลก คือผมถอนออกมาเป็น CVTX เสร็จปุ๊บ ผมแลกเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที เลยนะครับ คือควรจะต้องเป็น stable coin เลยนะ นะครับ เพราะว่า ถ้าเราแลกเป็น stable coin เนี่ยนะครับ เท่ากับว่าณวันที่เราถอนเนี่ยคือเราบันทึกค่า ตรงนั้นเนี่ย นะครับ ตามความเป็นจริงแล้ว นะครับ เพราะเราเวลาเราเทียบเราชอบเทียบเป็นเงินบาทหรือเงินดอลอยู่แล้วใช่ไหมครับนะ โอเค แล้วก็ผมก็แลกเก็บไว้แบบนี้แหละนะครับ เป็น ยู เอส ดี ที เพราะนั้นถ้ามีจังหวะผมก็จะไปซื้อเหรียญอื่นเนี้ยอย่างเช่นช่วงเนี้ยนะครับ ราคาเหรียญกำลังลงก็ เอาไป สามารถเก็บแล้วก็เอาไปแลกเหรียญอื่นได้ด้วยเนาะโอเค ก็โดยสรุปแล้วกันนะครับว่า ผมเล่นจริงๆเนี่ยนะครับไม่ใช่ตามทฤษฎีเลย เล่นจริงๆใช้เวลาทั้งหมด สามสิบ วันเป๊ะๆเลยนะ เป๊ะๆเลย นะครับ คืนทุนเลยนะครับ ผมตก วันละ ห้าร้อย ตัวโดยใช้เบ็ดสีส้มแล้วก็ใช้เหยื่อสีส้มด้วยนะครับ อันนี้บอกหมดเลยนะ นะครับ โอเค ก็คิดว่าน่าจะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเกมนี้ยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับผม ผมคิดว่า น่าเล่นอยู่นะครับ แล้วก็ถือว่า สำหรับผมเนาะผมว่าเอิร์นได้ดีมากเลยแหละนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค แล้วก็ผมก็ยังสนุกกับเกมนี้อยู่ แล้วก็คิดว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับ เกมน่าจะมีอะไรอัปเดตเยอะขึ้น ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงนะครับว่า เกมนี้มันอาจจะ มีบั๊กเยอะนะครับ แต่ว่า ผมว่ามันก็เป็นแค่ เป็นแค่บางช่วงเฉยๆนะครับ แล้วก็บางอย่างเราก็แก้ได้เนาะ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิด คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ